ไปต่อได้หรือไม่นะครับ จากที่เราเห็นภาพนะครับของทองคำต้องบอกว่ามีโอกาสไปต่อได้ค่อนข้างสูงมากนะครับ เนื่องจากว่าหนึ่งเลยเนี่ยในการปรับตัวเพิ่มขึ้นรอบนี้นะครับ มันมาพร้อมกับปัจจัยเรื่องของความรุนแรงนะครับในตะวันออกกลางนะ ก็เป็นปัจจัยที่บวกต่อ แล้วก็ในสัปดาห์นี้ตัวเลขต่างๆของอเมริกานะครับ เป็นตัวเลขที่เชิงบวกซะมากกว่านะครับ เป็นปัจจัยบวกต่อทองซะมากกว่าลบด้วยซ้ำนะครับ จึงจึงมีโอกาสปรับตัวขึ้นไปต่อนะครับ การขึ้นไปแบบนี้นะครับ ผมก็ บอกได้คำเดียวว่า โอ้โห ทองนะครับ มาแล้วเรียบร้อยนะครับ ตรงนี้มาแล้วเรียบร้อย ก็การมาในแบบนี้นะครับ ก็บอกได้เลยว่านะครับ ก็ รอแถวโซนของ สองพันเจ็ดร้อยสี่สิบสาม นะครับ มีโอกาสไปต่อในแบบนั้นเลยนะครับ ก็ ก็ลุ้นกันได้นะครับ โดยถามว่า เฮ้ย แล้วถ้าเกิดเป็น stop ตอนนี้นะครับ มีโอกาสเห็น stop ประมาณเท่าไหร่นะครับ ผมก็บอกว่าแต่มันไกลอยู่นะนะครับ ก็ถ้าใครอยู่ฝั่งซื้อแล้วนะครับ ผมตอนนี้ถ้าไม่หลุดในโซนของ สองพันเจ็ดร้อย นะครับ ยังไงก็ดูดีมากๆนะครับ สำหรับทองคำโลกนะนะครับ ยังไปต่อด้านบนลุ้นกับ สองพันเจ็ดร้อยสี่สิบสาม ในวันนี้นะนะครับ มีโอกาสถึง มีโอกาสถึง ใครอยากซื้อจัดไปเลยครับนะครับ แต่สอบไกลนิดนึงนะ โอเค นี่คือเรื่องของทองคำโลกนะครับ ทองคำไทยนะครับ ในเรื่องของค่าเงินบาทก่อนเป็นยังไงบ้างนะครับ ในฝั่งของค่าเงินบาท นะตอนนี้บาทของไทยก็ปรับตัวย่อลงมา อันนี้เป็นบาทที่เป็น future เนาะนะครับ ถ้ามาดูตัวของ spot นะครับ ตอนนี้ สามสิบสามบาทสิบหก ตังค์ก็ไม่ได้อะไรมาก มองยังมองอ่อนเป็นเล็กๆนะครับ ยังมองอ่อนค่าได้นะครับ การอ่อนค่าในรอบนี้นะครับ ก็ มีโอกาสปรับตัวเนี่ยเพิ่มสูงขึ้นนะครับ ก็เน้นเรียกว่า มีโอกาสไปต่อแหละนะครับ ถ้าไปต่อแบบนี้นะครับ ผม ผมก็ แนะนำว่า บาทจึงเห็นการอ่อนแน่ๆนะครับ บาทที่อ่อนทองมีโอกาสขึ้นนะครับ ทำให้ทองคำไทยอย่างตัว Gold Future สิบ บาทนะครับ ในซีรีส์ Z เนี่ยก็ยังขึ้นไปต่อ ณ ปัจจุบัน สี่หมื่นสามพันสองร้อยสี่สิบ บาทนะครับ ก็ขึ้นไปแล้วเรียบร้อย ถ้าเกิดอยากจะเก็บของนะครับ รอย่อสักนิดสักหน่อยนะครับ ในโซนแถวบริเวณ สี่หมื่นสองพันแปดร้อย สี่หมื่นสองพันแปดร้อยห้าสิบ บาทนะครับ น่าสนใจ stop ไม่ควรหลุด สี่หมื่นสองพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบ นะครับผม ด้านบนไปลุ้นกับ สี่หมื่นสามพันหนึ่งร้อย สี่หมื่นสามพันสองร้อยห้าสิบ บาทนะครับ แถวๆโซนนี้แหละนะครับ ก็น่าจะเห็นการย่อซื้อนะครับผม โอเค ทองโลก ทองไทยนะครับ ทองแท่งล่ะนะครับ ในฝั่งของทองคำแท่งนะ ตอนนี้ก็ทะลุขึ้นไปแล้วนะครับ เมื่อวานที่เราคุยว่าถ้าเกิดว่าเขาทะลุ สี่หมื่นสองพันเจ็ดร้อย แนะนำซื้อนะครับผมก็อยู่ในฝั่งซื้อเรียบร้อยแล้วนะ ใครอยากจะซื้อจัดไปเลยครับนะครับ ราคานี้เพราะว่าทะลุแนวต้านด้านบนแบบนี้ดูดีมากๆนะครับ แล้วก็ใช้ stop ในโซนของบริเวณแนวรับสำคัญคือ สี่หมื่นสองพันสามร้อย นะครับ ไม่หลุดโซนนี้ก็อยู่ในฝั่งซื้อต่อนะครับ เป็นภาพที่มีโอกาสไปต่อแบบสูงมาก นะครับผม ด้านบนเนี่ยต้องรันไปถึง